ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับวันนี้วิถีชีวิตพอเพียง พาพี่พาน้องเข้ามาหัวมาสวนมาทงมาทามาให้มาหน้าคือเก่าล่ะครับพี่น้อง มาพร้อมกับน้องม้าลูกดิกกับน้องม้าโคลาเนาะโอ้ยน้องม้าโคลานอนอยู่พุ่นครับน้องม้าดุกดิกลงสระเรียบร้อยอาบน้ำเรียบร้อยครับ ฝ้าวมาหัวมาสวนครับพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศฝนฟ้ากำลังสิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยเดี๋ยวไปทางพุ่นครับมืดมาเลยเทียเท่ามาอีกแล้วครับ วิถีชีวิตพอเพียงก็เลยเฝ้ามาหัวมาสวนเอาอาหารให้ไก่ให้กาเขา เอาอาหารให้ปลาที่ได้ ปลาย่านไก่ย่านปลาบริกินอาหารเนาะพี่น้อง ที่ว่าเฝ้าจังไรครับมื้อนี้ ฝนฟ้ากำลังมืดมา เอาอาหารให้ไก่ก็เรียบร้อยแล้วล่ะครับเอาอาหารให้ปลาก็เรียบร้อย แล้วบรรยากาศอยู่หัวอยู่สวนให้พี่น้องเขาได้เบิ่งปลาบักนาวคือเก่าละพี่น้องเอ้ย ที่เก่าที่เดิม ข้างศาลาหน่อยเฮานี่แหละครับ ไก่ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กำลังกินอาหาร เลี้ยงไว้กับบ่จักกี่โตดอกพี่น้องเอ้ย รอเขาขยายพันธุ์เนาะ น้องมาดุกดิกกะ ลอยออกไปข้างนอกแล้วไปหาเที่ยวอีกแล้วน้องมาดุกดิกน้องมาโคลากะพูดแล้วครับ นอนอยู่ข้างๆใต้ต้นบักนาวพูดแล้วพี่น้องเอ้ย มาเป็นหมู่ คู่สี่คู่บัดดีเพิ่นเจ้าครับโคลาดุกดิก บรรยากาศอยู่หัวอยู่สวน ฝนฟ้ากำลังสิมาอีกแล้วพี่น้อง คือสิตกอยู่ดอกมื้อนี้มีหมู่บ้านนี่บ่ตกเนาะมื้อก่อนนี่ก็ตกมื้อเที่ยงนี่ก็ตกอยู่ครับ มีหมู่บ้านบ่ตก แต่มื้อนี้เมืองแล้วคือน่าสิตกอยู่ดอกพี่น้อง ตกมาก็ดีครับบางนาวเฮาก็สิได้ ซุ่มได้เย็นเนาะปลูกไว้นี่ก็ได้ ต้นบางนาวของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละปลูกไว้หัวไว้สวน พ่อได้ อยู่ได้กินพ่อได้เสริมเสริมแต่งรายได้เนาะพี่น้อง ช่วงนี้บักนาวบ่มีขายพี่น้องเลย บักนาวเขาแก่บ่ทันครับเป็นหน่วยอยู่แต่ว่าแห่งแก่บ่ทัน บักนาวของก่อนอ่อนอยู่ครับ รออีกจักหน่อย ปลูกกินทิมไว้จังซี่แล้วครับพี่น้อง ฝุ่นขี้ง่วยเขาแน่เอา เสริมปุ๋ย สูตรสิบหาสิบหายเขาแน่จักหน่อยก็โอเคครับ ในการอยู่ครับนี่ก็ได้ ต้นข้าได้ฟ้าได้ฝนก็กำลังที่แตกขึ้นครับเอาไว้จะอยู่จะกินตรงที่ละพี่น้องเลย คาใหญ่เนาะเขาเอื้อนนี่ก็ได้เพิ่งเอาอาหารให้ปลาครับพี่น้อง โอ้เสียงฟ้าห้องมาอีกแล้วพี่น้องเลย ปลาก็เพิ่งกินอาหารไปเรียบร้อยบางหันแล้วครับ เหลืออยู่ พอได้อยู่ได้กินครับนี่ก็ได้เอาอาหารให้ก็ ยุบยับยุบยับดีอยู่ครับ เป็นปลา ที่เหลือนี่ก็เหลือปลาดุกนะครับพี่น้องปลาดุกเขาแน่ปลานิ่นเขาแน่ปลาตะเพียนเขาแน่นั่นแหละครับ แต่ว่าปลานิ่นกับปลาตะเพียนก็สิบ่เหลือหลายเพราะว่าวิถีชีวิตพอเพียงเอาขึ้นมาหลายละ เติบนึงละเอาขึ้นมานะครับมันก็จะเหลือปลาดุกเนาะ ปลาดุกที่วิถีชีวิตพอเพียงเคยเลี้ยงอยู่อ่างอยู่บ้านนะครับเสร็จแล้วก็ เอามาลงไว้สระกันเขาใหญ่แล้วก็มาลงไว้สระจังซี่แหละครับ ถึงเวลาให้อาหารเขาเขาก็จะขึ้นมากินอาหารกินละพี่น้อง เอาลงไว้กับปลาไหลดอกพี่น้องพอได้อยู่ได้กินเนาะ บรรยากาศเลี้ยวไปทางคุณครับพี่น้องมืดมาอีกแล้วครับไกลละ เสียงฟ้าห้องเขามาไกลอีกแล้วครับ สมเด็จกาฬสินธุ์นี่ดีอย่างหนึ่งครับพี่น้องฝนตกดีอยู่ แต่ว่าตกบ่แห้งครับ ตกแทบทุกมื้อ รอบอาทิตย์ว่างหันนี่ก็สามสี่มื้อที่ตกเนาะ มื้อนี้ทำท่าที่ตกอีกละ สามสี่มื้อที่ผ่านมานี่ก็ตกตกบ่แห้งแต่ว่าก็เฮ็ดให้ดินซุ่มดีครับพี่น้อง เออเหมือนมาเหมือนทุกด้านแล้วพี่น้องก็ ไกลละไกลที่เข้ามาในเขตสมเด็จแล้วครับ ถือว่า ฝนปีนี้ก็มาเร็วอยู่ครับพี่น้อง ช่วงเดือนเมษาปกติแล้วมันสิแห้งสิแล้งเนาะ แต่ว่าปีนี้ หลังสงกรานต์มานี่ฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆครับแล้วถึงว่าตกแห้งมันก็เฮ็ดให้ดินตกฤดูมันก็ดินซุ่มดีเนาะพี่น้อง บ่ต้องรดน้ำต้นไม้แล้วครับบางหน้าเขาจังซี่ก็ได้ฟ้าได้ฝนก็โอเคแล้วครับพี่น้องนี่ กำลังจับหน่วย รออีกจักหน่อย ให้หน่วยเขาใหญ่ๆสักก่อนจังสิรีวิวให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งเนาะป่าบักนาวของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละข้างศาลาน้อยที่เก่าที่เดิมพี่น้องก็ มาพร้อมกับน้องม้าดุกดิก น้องม้าดุกดิกนี่ไปทางไหนก็ไปนำล่ะครับ มาหัวมาสวนกันย่างน้ำกลนจังซี่ล่ะถ่ายคลิปเพิ่นก็ย่างน้ำกลนไปจังซี่ล่ะครับน้องม้าดุกดิกก็ได้ บรรยากาศที่หัวอยู่สวนที่เก่าที่เดิมล่ะครับพี่น้องเอ้ย สวนป่าของวิถีชีวิตพอเพียง อันนี้ก็ต้นหยังล่ะพี่น้องเนี่ยปลูกไว้ข้างช้าเฮานี่แหละครับ ต้นผักกระเดาเนาะผักสะเดา ปลูกไว้พอได้เก็บยอดเขากิน กับลาบกับก้อยไป เป็นดอกมากอะแซ่บอยู่ตลอดพี่น้องกินกับก้อยกับลาบกับซุปบักเขือซุปบักหมี่กันเลยกันแล้วครับ ผักสะเดาวิถีชีวิตพอเพียงกับปลูกปลูกไว้เลยไปทั้งพุ่นก็เป็นผักขาเนาะ บักนาวเขาแน่ปลายางปลา สารพัดแนวแล้วครับที่ปลูกไว้ไม้ยืนต้นก็มีครับ ปลูกไว้ทางในก็หลายเติบเลี้ยวเข้าไปก็ อันหญ้าเพิ่นได้ฟ้าได้ฝนก็เริ่มเขียวแล้วพี่น้องเอ้ยมือใดมือสิได้ลงมาตัดนี่ก็ได้ ปล่อยไว้จะข้าวคนเนาะมีเวลาก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงครับได้ฟ้าได้ฝนสามสี่รอบนี่ก็ หญ้าก็เริ่มเขียวขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตพอเพียงก็จะได้หาเวลาเวลาออกมาตัดหญ้าตัดยุ่งให้เขาตัวนี้ บรรยากาศที่หัวที่สวนที่เก่าที่เดิมฝนฟ้ากำลังมาพี่น้อง เอาบรรยากาศจังซี่ละครับให้พี่ให้น้องเขาได้เมืองครับอยู่หัวอยู่สวนนี่แหละสิ่งที่เฮาเฮ็ดสิ่งที่เฮาทำนี่แหละครับ เฮ็ดขึ้นมาแล้วให้เฮามีรายได้เฮ็ดขึ้นเฮ็ดขึ้นมาแล้วเฮ็ดให้เฮามีแนวอยู่แนวกินนี่ก็โอเคแล้วครับพี่น้องเอ้ย บ่ต้องไปเฮ็ดหยังมากมายเนาะ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นี่แหละพอได้อยู่ได้กินไป ฝนก็กำลังเคลื่อนเข้ามาพี่น้องเอ้ย มืดมาเลือดที่เท่าและอากาศมาอีกแล้วพี่น้องฝนอ่ะตกลงมาครับ ใกล้แล้วล่ะครับพี่น้องเลย อยู่ใกล้ๆนี่เองครับวิถีชีวิตพอเพียงก็สิได้ขออนุญาตพี่น้องเขาเขาในบ้านพุ่นละครับเพราะว่า ช่วงนี้ฤดูกาลนี้เนี่ย มันอันตรายจังน้อยเนาะ เลยยินแต่ข้าวแต่ข้าวก็บ่อยากให้เป็นจังซั่นครับพี่น้อง ก็เข้าไปอยู่ในบ้านในซองเฮาเพื่อความปลอดภัย บ่ย่านหยังหรอกพี่น้องเอ้ยย่านลม เรื่องฟ้าเรื่องลมเนาะมันเอาแหละบ่ได้ธรรมชาติที่เฮาบ่สามารถควบคุมได้เนี่ย เอาความปลอดภัยเฮาไว้ดีกว่า ฝ่ามาหัวมาสวนมา เอาอาหารให้ไก่ให้กาข้างศาลาน้อยนี่แหละครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิเฝ้าเมื่อบ้านตัวบัดเนี่ย มืดมาอีกแล้วครับ ตกหนักๆแน่กับไข่เนาะพี่น้องพ่อจะได้หน่อไม้เฮาก็จะได้เกิดหน่อ หน่อไม้เฮาจะได้ ใหญ่ได้โต เลยเกิดนอเห็ดนอไม่สมแกงนอไม่สดๆกินแล้วโอ้แซ่บๆเลยพี่น้องเลย อ่ะบรรยากาศยังมาแรงครับ ฝนฟ้ากำลังมาอีกแล้วพี่น้องเลยฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับพี่น้องที่ได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆพี่น้องเขาในเมืองครับขอบคุณพี่น้องครับสวัสดีครับ